สวัสดีครับเด็กๆและผู้ปกครองที่น่ารักทุกคน วันนี้พบเจอกับครูน้อยคุณครูกิ๊กเช่นเคยนะครับ ในการสอนชดเชยในวันที่ สาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก่อนที่จะไปเรียนมาออกกำลังกายกันก่อนนะครับเด็กๆ ไปกันเลยครับเด็กๆ
ไปกันเลยค่ะ
นี่แหละตัวฉัน หน้าตาทรงผมน่ารัก มาทำความรู้จัก ตัวฉันกันเถอะ This is my face This is my eye This is my nose This is my mouth This is my ear This is my hair นี่แหละตัวฉัน ร่างกายแข็งแรงคึกคัก มาทำความรู้จัก ตัวฉันกันเถอะ This is my hand This is my finger This is my arm This is my hip This is my leg This is my foot. นี่แหละตัวฉัน หน้าตาทรงผมน่ารัก มาทำความรู้จัก ตัวฉันกันเถอะ This is my face This is my eye This is my nose This is my mouth This is my ear This is my hair นี่แหละตัวฉัน ร่างกายแข็งแรงคึกคัก มาทำความรู้จัก ตัวฉันกันเถอะ This is my hand This is my finger This is my arm This is my hip This is my leg This is my foot.
เป็นไงครับเด็กๆ วันนี้เรามาออกกำลังกายกับศัพท์ภาษาอังกฤษง่ายๆเกี่ยวกับกับตัวเรานะครับเด็กๆ ต่อไปวันนี้คุณครูน้อย มีนิทานสนุกๆ จะมานำเสนอโดยผ่านคุณครูกิ๊กครับ เด็กๆอยากฟังนิทานกับคุณครูกิ๊กหรือยัง ถ้าอยาก
เด็กๆพร้อมหรือยังคะ
พร้อมยังครับเด็กๆ ไปตามคุณครูกิ๊กไปเลยครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเรื่องร่างกายของฉัน ตัวฉันมีชื่อก็คือหนูดี หน้าตาแบบนี้ไม่มีเหมือนใคร ดูนี่ใบหน้า ดวงตาแจ่มใส ผิวพรรณไฉไล สดใสผุดผ่อง ทั่วทั้งใบหน้ามีตาทั้งสอง ไว้ใช้แลมองสิ่งของทุกอย่าง อีกทั้งหน้าผาก จมูกปากคิ้วคาง อวัยวะทุกอย่างรักษาให้ดี ยิ้มสวยฟันงาม แวววามทุกซี่ ขาวสะอาดทั้งปี เพราะหนูดีแปรงฟัน ยังมีใบหู รับรู้สารพัน เสียงยาวเสียงสั้น และเสียงดนตรี หนูต้องรักษาหูตาให้ดี ทั้งสองอย่างนี้สำคัญแท้จริง แขนมือทั้งสอง จับต้องทุกสิ่ง จำเป็นอย่างยิ่ง สองข้างสัมพันธ์ สองเท้าก้าวเดิน เพลิดเพลินสุขสันต์ ใช้งานทุกวัน ประโยชน์นั้นมากมี ผักสดผลไม้ อย่าได้หน่ายหนี กินแล้วจะดี ดูซีแข็งแรง ออกกำลังกาย ทำให้เข้มแข็ง ไม่ล้าอ่อนแรง สดใสเบิกบาน
เป็นไงครับเด็กๆ ได้ฟังนิทานจากคุณครูกิ๊กเกี่ยวกับร่างกายของเรา สนุกไหมครับเด็กๆ
อ่าจากที่เราได้ฟังนิทานไปแล้ว ต่อไปคุณครูจะมาทบทวนคำศัพท์เกี่ยวกับร่างกายของเรานะคะ เกี่ยวกับอวัยวะในร่างกายของเรานะคะ เอ๊ะในนิทานของเราพูดถึงอะไรบ้างนะคะคุณครูน้อย
ติ๊กตอกติ๊กตอกพูดถึงอะไรเอ่ย ตา
อ่า
จมูก ปาก หู มือ เท้า นะครับเด็กๆ แล้วเด็กๆไปทบทวนคำศัพท์กับคุณครูกิ๊กนะครับเด็กๆ
เด็กๆออกเสียงตามคุณครูเลยนะคะ คำแรก head head หัว hair hair ผม eye eye ตา nose nose จมูก mouth mouth ปาก face face ใบหน้า tongue tongue ลิ้น ear ear หู
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆลองฝึกดูนะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้วิธีการดูแลรักษาร่างกายให้ปลอดภัยผ่านการฟังนิทานไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมอัดคลิปวิดีโอ ทบทวนคำศัพท์กลับมาให้คุณครูด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีครับ